เออเองชอบกินอะไรอ่ะ ชอบกินเค้กเหรอเฮ้ยจริงดิไม่เหมือนกันเลยอ่ะแล้วชอบกินเค้กอะไรอ่ะเอออร่อยอร่อยอร่อยอยู่เฮ้ยดีดิ ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเฮ้ยเคยเจอมาที่ไหนอ่ะไม่เคยเจอเลยเนี่ย โอ้โหแบบ สุดยอดอ่ะ ใช่ใช่ เอ้ยได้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 เออแล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรนะ คิดถึงใครไอ้คิดถึงเขาไอ้เย้จริงดิเอ้ยบ้าแล้วเขินเขินเนี่ยนะเขินแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเลยเปล่าตกเตียง <laughs> แล้วเองนะครับวะเย้ รักเหมือนกันรักโคตรเลยรักที่สุดเลยเนี่ยรักยิ่งกว่าอะไรเลยเนี่ยพูดเลยเนี่ย เออเองจะนอนยัง ง่วงแล้วเหรอเองไม่ต้องมาสายนะเดี๋ยวนอนพร้อมกันโอเคปะ เดี๋ยวจะไปหาในฝันเลยเออพูดจริงๆแหมบ้าไปได้เออเดี๋ยวไปให้ดูเลยเดี๋ยวโอเคงั้นฝันดีนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอีอี อืม อ่า อืม อืมอืม อืมโอเคเดี๋ยวไปนั่งก่อนนะปวดหัวแล้วอะ ปวดหัว จะไปหาใครเราเอ้ยอย่าเซาซีดิวันนี้ทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้วเจอแต่เรื่องบ้าๆบอๆทั้งนั้นเลยเอออย่าเซาซีดิไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออเดี๋ยวไปแล้วเออไม่ไหวแล้วปวดหัวเออไปแล้วแค่นี้ พี่ไปไหน
ฟาร์มไงฟาร์ม
ฉันน่ารักละเซ่
เออเล่นดีเหรอ
จึงโทรเข้ามา คิดถึงฉันใช่ไหม
โอ้ย
โทรมา
ฮัลโหลว่าไงอ๋อให้ไปรับเหรอโอ้ได้ โอเคแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว เข้าดิวะเข้าดิ ไหนวะเดินช้าจริง
ไม่เพิ่งเวล3เนี่ย
กูมีโล่บล็อกแต่กูไม่มีรองเท้าอ่ะ
ฉันน่ารักละเซ่
แหม
จึงโทรเข้ามา
ไหนอ่ะ
คิดถึงฉันใช่ไหม
ฮัลโหล
โอ้ยชน
เล่นเกมอยู่ไม่ว่างชนหาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงมึงไปไหนของมึงวะไอ้เต๋า
ดักหลังดิ
ไอ้สัตว์เพื่อนเขาเข้าเนี่ยไอ้หวยเองอ่ะเข้าใจมั้งไหมวะเขาเล่นเกมอยู่เห็นไหมเนี่ย
นี่ไง เนี่ยไง
อ่ะ
โอ้อะไรวะเฮ้ยไม่ไหวออกได้เว้ย
ไปไหนก็ไปเลยไปไหนก็ไป
ไม่ไหวออกได้เว้ย
แค่นี้นะ
โอ้
เอาต่อ
ต่อไป
บวก
ตัวเองเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
ตัวเองเสร็จแล้วยัง
ขออีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว
โอเคไม่เป็นไรเขารอได้เอาสวยๆเลยนะ
ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาจะมาไหน
ตัวเองเขาเสร็จแล้ว
โอเคงั้นไป วันนี้เองสวยจัง คืนไม่คืนคืน เสร็จยังเนี่ย
เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว
จะแต่งสวยไปไหน ไม่ได้แค่วอล์กหรือดอกอะเร็ว
รอแป๊บหนึ่งนะ
สวย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเป็นไงตัวเองก็สวยไหม
ทุยเหี้ย